ก่อนจะไปดูคลิปกันนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้กันด้วยนะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลย สวัสดีนะคะทุกคน มาพบกับวิดีกันอีกแล้วนะคะ และก็ในคลิปนี้เนี่ย นี่เลย อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เรามาพบกับทางด้านของชุด ultimate เข้าใหม่นั่นเอง จริงๆก็เข้ามาหลายวันแล้วนะ ชุด ultimate ชุดนี้นะคะ มาตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกาจนถึงวันที่ 21 ธันวานั่นเอง ว้าว โคตรเท่ไปเลย เขาบอกว่าเจ้าชุด ultimate ตรงนี้นะคะ ชื่อว่า eSport Fantasy ทีนี้นะคะ เจ้าชุด ultimate ชุดนี้เนี่ย มานะคะเข้าร่วมในส่วนของการแข่งขัน eSport ครั้งใหญ่อย่างทางด้านของ PMGC นั่นเอง เพราะฉะนั้นการออกแบบของเขาเนี่ยจะออกไปเป็นธีมสีส้มนะคะ แล้วก็ในส่วนของวิดีโอแนะนำชุดเนี่ย ก็จะออกไปทางแบบว่าเฮ้ยแนวจอแข่งนะคะ อะไรประมาณนั้น และนอกจากชุด ultimate ที่เข้ามานะคะ เขาเนี่ยได้เข้ามาพร้อมในส่วนของ skin ปืนไรเฟิล AKM ว้าว โอ้โห โอ้โห ดูร้อนแรงมากๆเลยนะคะตรงนี้แหมธีมชุดนะคะเข้ากับการแข่งขัน PMGC ในช่วงนี้มากๆเลย นี่นะอ๋อเขาบอกว่ามีหูสุนัขจิ้งจอกด้วยนะ ทำให้รู้สึกว่าดูเท่มากขึ้น นี่ไง ว้าว ใส่หน้ากากแล้วหูก็จะเด่นขึ้น อู้ เดี๋ยวนะ สรุปมีหูกี่อันเนี่ย ชุด ultimate รอบนี้นะคะ มาแบบเท่มากๆ โดดเด่นมาก แล้วก็นอกจากชุด ultimate ที่เข้ามานะคะ ยังมีในส่วนของ บอร์ดจิ้งจอกเพลิง ว้าว skin ปลาเก๋า วู้ หินอิเล็กโทร skin AK ว้าวโคตรเท่เลย วู้ kill feed และมาพร้อมกับ skin ระเบิดมือ ตรงนี้เชื่อมกับ AK นะคะ ถ้า AK ขึ้นเวล4มี kill feed skin ระเบิดมือตรงนี้ก็จะมี kill feed ไปด้วยนั่นเอง ท้ายอัพปืน แล้วก็อุปกรณ์ของแต่งต่างๆ แล้วก็เศษตุ้งจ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 ุ้ง อ่ะประมาณนี้ แล้วเขาบอกว่าด้านล่างสุดนะคะ ถ้ามีครบ 5 ชิ้นนะคะ ที่กำหนดเนาะก็จะได้ในส่วนของอวตารจิ้งจอกเพลิง เริ่มต้นเพียงแค่ 10 UC เท่านั้น ครั้งแรกของวันสำหรับใครที่สุ่ม 10 UC แล้วได้อะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะ ก่อนจะไปแวะดูนี้ก่อน ว้าว โอ้โห แค่ท่าอย่างเดียวก็โคตรเท่แล้วนะเนี่ย มีแลกชิ้นส่วนอัญมณีมีชุดให้แลกด้วย แล้วก็มีนี่นะคะ ให้แลกไอเทมคืนสนาม ก็คือเป็นชุด ultimate รอบก่อนนั่นเอง ภูตแห่งหงส์ ทำไมเขากลับมาชุดเดียวนะจำได้ว่าจอนชุดนี้มามีคู่นะเขามีคู่นะ เราจำได้ แวะไปสำรวจในส่วนของ skin ปืนกันสักหน่อย นี่เลย AK หุย หุยอันนี้ชอบหุยโคตรเท่เลยดูดิ ว้าว มีหัวหมาด้วย รูปลักษณ์ขั้นสูง ประกาศการกำจัด เอฟเฟกต์โจมตี ว้าว น่าจะแสบตาพอสมควรเลยนะเนี่ย วู้ วู้ emotion ตรวจสอบ loot box และ moment เกียรติยศ ว้าว ไม่รอช้า จัดไป ครั้งแรกของวันเพียงแค่ 10 UC อ้าวได้สีสเปรย์มา2อันเนี่ย นี่นะคะดูด้านซ้ายเนาะเขาบอกว่าเมื่อสุ่มตามจำนวนที่กำหนดก็จะได้รับของรางวัลตามที่กำหนดเช่น สุ่ม 20 ครั้งนะคะ ได้ในส่วนของเศษท้ายอัพ 1 อัน สุ่มครบ 40 ครั้งนะคะ ตรงนี้จะได้ในส่วนของที่ห้อยกระเป๋านั่นเอง สุ่มครบ 80 ครั้งนะคะ ได้ในส่วนของกรอบรูปจิ้งจอกเพลิง สุ่มครบ 150 ครั้งนะคะ ได้ในส่วนของวัตถุดิบอัปเกรดนั่นเอง 1 อัน และสุ่มครบ 250 ครั้งนะคะ ได้ในส่วนของหินอิเล็กโทร ซึ่งหินอิเล็กโทรนะคะ สามารถเอามาแลกรางวัลตรงนี้ได้นั่นเอง ประมาณนี้เลย สำหรับใครที่ เป็นสายสะสมชอบแนว e-sport ต้องจัดแล้วนะคะสำหรับทางด้านของชุดจิ้งจอกเพลิงตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย